ครับสวัสดีครับ มีพี่น้องหลายท่านถามเข้ามาว่า เครื่องซักผ้าชาร์ปเนี่ย น้ำไม่เข้าถังมันเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ หรือว่าสวิตช์หรือเปล่าประมาณนี้นะครับอันนี้จะตอบไปเลยนะครับว่ามันเกี่ยวครับ สำหรับเครื่องซักผ้ายี่ห้อชาร์ปนี่นะครับเกือบจะทุกรุ่นเลยนะครับ เขาจะมีเซ็นเซอร์ไว้ตัดระบบตัดสัญญาณ หรือว่ามีสวิตช์ไว้ตัดสัญญาณนะครับผมจะพาไปดูว่ามันตัดกันยังไงทำไมมันเกี่ยวกับน้ำไม่เข้าถังนะครับ อันนี้ก็เป็นชาร์ปรุ่นES นะครับ ESP 80 ET นะครับ8กิโลนะครับ <coughs> รุ่นนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์อยู่หน้าฝานะครับ เขาจะใช้สวิตช์เป็นตัวตัดสัญญาณนะครับ เรียกว่าสวิตช์ตัดนั่นแหละครับ แต่บางรุ่นเขาจะใช้เซ็นเซอร์ฝาตัวนี้เลยครับ ถ้ามันไม่ทำงานมันก็จะปล่อยน้ำเข้าถังไม่ได้นะครับ มันก็เลยเกิดการสับสนว่า <coughs> วาล์วน้ำเสียหรือเปล่า หลังจากที่ไปเช็ควาล์วน้ำแล้วนะครับ ปรากฏว่าวาล์วน้ำก็ยังใช้งานได้อยู่ ทีนี้เราก็จะมาสับสนว่า บอร์ดเสียหรือเปล่าประมาณนี้นะครับถ้าเราเป็นพ่อบ้าน <coughs> เราก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ วันนี้ ผมจะพาพ่อบ้านและพี่น้องมือใหม่นะครับว่า สำหรับเครื่องซักผ้าชาร์ปนะครับแทบจะทุกรุ่น เพียงแต่เขาจะทำ <coughs> ออกมาต่างกันเท่านั้นเอง ถ้าสัญญาณ เซ็นเซอร์หรือสัญญาณสวิตช์ตัดไม่ทำงาน เครื่องซักผ้าชาร์ปจะไม่ปล่อยน้ำเข้าถังเลยนะครับ อันนี้ ให้พี่น้องมือใหม่เราเข้าไปตรวจเช็คดูนะครับ เพราะว่ามีพี่น้องหลายท่านว่า <coughs> มันเกี่ยวกับเซ็นเซอร์หรือเปล่า มันไม่น่าเกี่ยว มันเกี่ยวเลยครับ เพราะว่าระบบเขามาแบบนั้นนะครับ ถ้าเซ็นเซอร์ฝาหน้าบางรุ่น มันไม่ทำงานนะครับ น้ำจะไม่เข้าถังเลย สำหรับรุ่นนี้มันจะใช้สวิตช์ตัดเป็นตัวตัดสัญญาณเลยนะครับสวิตช์ตัวนี้ <coughs> ไม่ปล่อยน้ำ เลยนะครับ อันดับแรกของมันก็จะไม่ปล่อยน้ำเลยนะครับ หลังจากที่มันปล่อยน้ำได้แล้วนะครับ มันซักได้ เวลามันจะปั่นแห้ง มันปั่นไม่ได้ มันก็มาจากตัวเดียวกันนี้ด้วยนะครับ เพราะมันมี 2 ตัวนะครับสวิตช์รุ่นนี้นะครับ เขาไม่มีเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ฝา เซ็นเซอร์แม่เหล็กพวกนี้ไม่มี เขาจะใช้ สวิตช์ตัด 2 ตัวนะครับที่ผมจะพา พี่น้องมือใหม่หรือว่าพ่อบ้านนะครับ ที่เจออาการแบบนี้ของยี่ห้อชาร์ปนะครับ ชาร์ปไม่ปล่อยน้ำเข้าถัง หลังจากที่เราเช็ค วาล์วน้ำสายไฟทุกอย่างแล้วปกติหมด แต่ทำไมน้ำถึงไม่เข้าถัง เพราะฉะนั้นมันเป็นที่เซ็นเซอร์ฝา แต่รุ่นนี้มันใช้เซ็นเซอร์สวิตช์ตัดนะครับทีนี้มันเป็นยังไงผมจะพาไปดูเลยนะครับ ทีนี้เราจะปล่อยน้ำก่อนนะครับ หลังจากที่เราถ้าสวิตช์ตัดมันไม่ดี หรือว่าเซ็นเซอร์ฝาของมันไม่ดี <coughs> มันจะไม่ปล่อยน้ำเข้าถังประมวลผลได้หมดนะครับ หลังจากนั้นมาเขาก็จะนิ่งสนิทเลยนะครับ ไม่มีน้ำเข้าถังเลยนะครับ เงียบไปเลยถ้าเราไม่เคยสัมผัสมันหรือว่าไม่เคยเห็นมันมาก่อน เราก็คิดว่ามันน่าจะมีบอร์ดเสียหรือเปล่า หรือวาล์วน้ำมันไม่ดีหรือเปล่าวาล์วน้ำตันหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราไปตรวจเช็คดู พวกวาล์วน้ำแล้วนะครับ วาล์วน้ำทุกอย่างสายไฟไม่ขาด แต่น้ำไม่เข้าถังนะครับทีนี้ผมจะไปทำให้ดูนะครับว่า มันเป็นที่สวิตช์ตัดนะครับ แต่ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งมันจะเป็นเซ็นเซอร์ฝานะครับ ยี่ห้อชาร์ปนะครับ ไม่ปล่อยน้ำเข้าถังนะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้ครับมีหน้าที่ตัดนะครับ ตัดสัญญาณเลย ถ้าสายมันขาด เส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ หรือว่าหน้า contact ในสวิตช์ตัวนี้ครับ มันไม่สัมผัส มันก็จะทำให้ไม่ปล่อยน้ำตั้งแต่แรกไปเลยนะครับ ทีนี้ ถ้าตัวนี้ทำงานดีมันก็จะปล่อยน้ำเข้าถังได้เลย ทีนี้ผมจะมาพิสูจน์ให้พี่น้องดูว่า มันเกี่ยวกันหรือเปล่าเนี่ยแค่ตัวเนี้ยมันเกี่ยวกับอะไรวาล์วน้ำเกี่ยวเลยครับ นี่นะครับ แต่บางรุ่นเขาจะใช้เซ็นเซอร์ สวิตช์ฝานะครับ ทีนี้ไอ้ตัวนี้มันใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับ เป็นตัวตัด ทีนี้ผมจะมากดแล้วนะครับ ผมจะมากดเปิดแล้วนะครับ กดเปิดใหม่นะครับ แล้วกดสตาร์ท ประมวลผลก่อนนะครับ เมื่อสวิตช์ตัวนี้มันไม่ทำงานนะครับ เวลาเราปิดฝาลงปุ๊บเนี่ยครับไอ้ตัวนี้มันจะมาดันกันทำให้ หน้า contact สัมผัสกันนะครับ ทีนี้มันไม่ปล่อยน้ำนะครับ ถ้าผมกดตัวนี้ขึ้นไปนะครับ สวิตช์ตัดตัวนี้ทำงานหน้า contact สัมผัสกัน มันก็จะปล่อยน้ำเข้าถังเลยนะครับ ดูนะครับ ทีนี้ก็ได้แล้ว มันต่อสัญญาณเรียบร้อย ทีนี้หลังจากที่มันซักนะครับ ถ้ามันซักได้ มันปล่อยน้ำออกถังได้ ตอนที่จะปั่นแห้งมันก็ปั่นไม่ได้ด้วยนะครับ ถ้าไอ้ตัวนี้ไม่สมบูรณ์แบบนะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ตัวนี้ ถ้ามันไม่ดีนะครับ เราไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่ไม่ได้นะครับ มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ ตัดสองเส้นนี้จ้ำติดกันไปเลย <laughs> เห็นไหมครับ มันก็ทำงานได้ปกตินะครับตัวนี้ มันมาจาก เป็นตัวตัดสัญญาณของ ระบบเลยนะครับ ตัวนี้ครับ มันจะไม่ทำงานเลยทีนี้ถ้าเราจะปั่นแห้งนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่ทำงาน มันก็จะร้องติ๊ดๆได้เหมือนกันนะครับมันมีสองอย่างครับ มันมีสองตัวด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ ตัวนี้ มันซักได้นะครับ เดี๋ยวมันซัก หลังจากที่มันปล่อยน้ำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยออกจากถังหมดแล้วเนี่ย มันจะปั่นแห้งไม่ได้นะครับทีนี้ผมจะไปปล่อยน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่มันปล่อยน้ำออกถังหมดแล้วนะครับ มันจะปั่นแห้งไม่ได้ด้วยตัวนี้นะครับ รอมันปั่นแห้งก่อนนะครับ เห็นไหมครับ มันไม่เอาแล้วครับ แต่รุ่นนี้ก็ไม่มีโค้ดบอกด้วยนะครับ เนี่ยครับ มันจะร้องติดๆเนี่ยครับ ถ้าตัวนี้สัมผัสกันดีนะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้สัมผัสกันดี มันก็จะทำงานใหม่ได้นะครับ ลองงัดขึ้นมาแล้วนะครับนี่ งัดขึ้นมาแล้ว ถ้าตัวนี้หลุดไปเมื่อไหร่ หรือว่าไม่ทำงาน เห็นไหมครับ มันก็จะดับเลยเห็นไหมครับนี่ถ้างัดขึ้นไปปุ๊บ หน้า contact สัมผัสกันดี เดี๋ยวมันก็จะทำการปั่นแห้งได้นะครับ ปั่นไปแล้วนะครับเนี่ยปั่นแห้งได้แล้ว สังเกตดูให้ดีนะครับที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าตัวนี้หลุดกันเมื่อไหร่ไม่ทำงานเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่เข้าไปตรวจเช็คดูนะครับสำหรับพ่อบ้านนะครับ เพราะว่าบางทีหนูเข้าไปกัดมัน หรือว่าบางครั้งไอ้ตรงแจ็คเสียบตัวนี้ครับสองอันเนี่ยครับมันเป็นขี้เกลือข้างนอกนี่เลยนะครับ หรือว่าบางครั้งด้านในของมันเนี่ยครับมันถูกความชื้น มันเกิดขี้เกลือสะสม มันเลยหน้า contact ไม่สัมผัสด้านใน มันก็เลยทำงานไม่ได้เลยนะครับ บางทีหนูเข้ามากัดไอ้ตัวนี้นะครับ มันขาดไป มันก็ไม่มีอะไรที่จะไปดันไปงัดล็อกของมันได้ตัวนี้นะครับ มันก็ไม่ทำงานได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องมือใหม่หรือว่า พ่อบ้านแม่บ้านเข้าไปตรวจเช็คดูสวิตช์ตัวนี้นะครับมันอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ ผมจะพาไปดูนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดของเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เวลาเอาใส่หรือเวลาเอาออกนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง มือใหม่ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับต้องเล็งตัวนี้ให้มันเข้าร่องของมัน แล้วมันจะมีปุ่มล็อกอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยครับ กดลงไปเลยครับ เนี่ยครับ แค่นี้มันก็ลงล็อกมาแล้วนะครับ ถ้าเราจะออกถ้าเราต้องดันล็อกตัวนี้ลงไปก่อนนะครับ ตัวเนี้ยมันจะไปที่ล็อกไว้ ถ้าเราไม่ดันตัวนี้ลงไปปุ๊บเราเกิดงัดไปงัดมามันหักมันเสีย เราจะเป็นจะต้องได้ซื้อมาใหม่หรือว่าไม่งั้นก็ต่อสายตรงนี้จับติดกันไปเลยได้นะครับ ทีนี้เราออกให้ดูนะครับ ตัวนี้ งัดลงไปเลยนะครับเนี่ยงัดตัวนี้ลงไปครับดันลงไป แค่นี้ครับออกมาแล้วนะครับ ล็อกของมันอยู่ตรงนี้ครับเนี่ยครับ ถ้าเราเอาออกแบบไม่งัดตัวล็อกมันออกไปนะครับ มันจะหักเลย มันหักไปหลายรายนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่เข้าไปตรวจเช็คดูตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะมันยังมีอีกตัวนี้นะครับ อีกตัวนี้ข้างล่างนะครับ รุ่นนี้นะครับ เขาจะมีสวิตช์สองตัวนะครับ ซึ่งอาการการทำงานของมันหรือว่ามันเสียเนี่ย มันจะแตกต่างกันออกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลงคลิปนี้ตามมาสำหรับไอ้สวิตช์ตัวด้านล่างนี่ครับว่าอาการของมันจะเป็นแบบไหนนะครับ แต่ไอ้ตัวบนเนี่ยพี่น้องมือใหม่ได้เห็นแล้วนะครับว่าตัวนี้ไม่ปล่อยน้ำเข้าถังเลยนะครับ ตั้งแต่แรกมาเลยนะครับ ทุกอย่างประมวลผลเสร็จ ปรากฏว่ามันปล่อยน้ำเข้าถังไม่ได้นะครับ ตัวเนี้ยครับ เพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่เข้าไปตรวจเช็คดูนะครับ เครื่องซักผ้าชาร์ปนะครับ ไม่ปล่อยน้ำเข้าถังนะครับ เกิดมาจากเซ็นเซอร์ฝา หรือว่าสวิตช์ตัดตัวนี้นะครับ สำหรับยี่ห้อชาร์ปนะครับ ขอบคุณมากมายนะครับพี่น้องที่กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับ สำหรับชาร์ปไม่ปล่อยน้ำเข้าถังรุ่นนี้นะครับ มาจากตัวนี้นะครับ ลองไปทดสอบดูนะครับ ไปตรวจเช็คดูว่ามันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ